เพื่อวันนี้ก็จะมาสอนเล่นแอป TikTok เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย ก็มีคนอยากให้เราสอนนะคะนี่ทำไงคะนะคะ แล้วก็สอนแล้วนะคะเราก็แล้วเรามาสอนนะคะ ก็คือกดเข้าไปตรงบวกนะคะ แล้วก็กดที่ เอ็ม วี นะคะ แล้วมันก็จะมีให้เลือกนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นอันนี้เลยค่ะ ก็จะมีแล้วก็กดเริ่มสร้างนะคะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็รอโหลดนะคะ แล้วก็เลือกได้ สองถึงห้า รูปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเลือกรูปภาพกันเลยค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ มันไม่ค่อยมีรูปภาพ รูปภาพจะอยู่แบบอันสุดท้ายอะ อืม เราเลือกอันไหนดีอ่ะ อันนี้แหละหนึ่ง แล้วก็ อันนี้สอง อันนี้สาม อันนี้สี่ แล้วก็อันสุดท้ายห้านะคะ ก็กดตกลงนะคะ พอกดตกลงมันก็จะมาเองนะคะ รอผลนะคะ นี่มันก็จะได้แล้วนะคะ ซาวิซอ เป็นอย่างนี้เลย ใครอยากให้เราสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย